ครับสวัสดีครับ ชาวเกษตร วันนี้ผม มาอยู่สวนอีกแล้วครับ <coughs> ช่วงนี้ โรคระบาดโควิดก็เริ่ม ระบาดขึ้นเยอะๆครับ ที่อำเภอผมวันนี้ก็ติดอีก 16 คน นะเฉพาะวันนี้นะครับ ผมก็เลย มาอยู่สวนดีกว่าทำอะไรดีกว่า วันนี้จะมานำเสนอ พอดีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมมันหมดเลยต้องมาทำนี่ครับพระเอกไข่นะครับผม วันนี้ผมใช้ ไข่ 3 ฟอง น้ำปลาครับยี่ห้ออะไรก็ได้ขอเป็นน้ำปลา แล้วก็ ผงชูรส ไม่ต้องบอกยี่ห้อก็คงรู้กันนะครับส่วนมากจะใช้กัน มีเจ้าเดียวที่ตีตลาดนะตอนนี้ครับ เราจะมาผสม 3 ส่วนให้มันเข้ากันก่อนนะครับผม ชูรสนะครับ อาจจะไม่เห็นเอางี้ก็แล้วกัน เนี่ย3 ช้อนโต๊ะนะครับผม ไม่ตายตัวครับผมใส่ไปเลย มันก็แค่นี้ก็คือให้รู้ว่าเอา3 ช้อนโต๊ะ แต่มันจะเลยมันจะอะไรก็ไม่ว่ากัน โอเค 1 2อ๋อเหลือนิดเดียวอ่ะหมดเลยก็แล้วกัน แล้วก็น้ำปลา วันนี้ไม่ใส่กะปิครับน้ำปลาครับน้ำปลาก็3 ช้อนเลยครับ ไม่สูตรไม่ตายตัวเหมือนกันครับผมเค็มไม่เค็มไม่ว่ากัน1 2 3ครับผม แล้วก็ ไข่ครับไข่3 ฟอง ไข่3 ฟองอันนี้ขวดผมเตรียมไว้แล้วอันนี้ผมตากแดดไว้นะครับล้างแล้วตากแดดไว้ด้วย ไข่3 ฟองเปลือกไม่ต้องทิ้งนะครับ แต่ไม่ต้องใส่เข้าไปด้วยมันเวลาผสมมันตักใส่แล้วมันจะ ยาก ค่อยเอาไว้ใส่ตั้งหากดีกว่า ง่ายดี มาดูให้วิธีทำแต่เวลาใส่เดี๋ยว ผมก็จะบอกวิธีเลยว่ามันอะไร โอเคครับนี่ เจียน้ำนิดหน่อย นี่นะครับผมมันง่ายต่อการเราไม่ต้องมาเสียเวลา ปิดฝาเลยครับ เราก็เช็คเลย มันจะเข้ากันได้ดีกว่า โอเคครับ ทำดูง่ายแป๊บเดียว แต่ผมยังไม่ต้องใส่น้ำนะครับบางคนก็ใส่น้ำก่อนก็แล้วแต่ความสะดวก ไม่ต้องใส่น้ำ จะใช้ ขวด 1.5 ลิตร หรือ 1.25 ลิตรก็ได้ครับ แต่ให้ใส่ ขวดละ1ช้อนนะครับ1ช้อน1ช้อนเลย แล้วก็เราค่อยๆเติมน้ำแล้วก็ค่อยเขย่า อีกทีนะครับผม แล้วก็มาใส่กันเลย ใส่เข้าไปเลยครับ ขวดละ1ช้อน ไม่ตายตัวเช่นกันครับผม ใส่เข้าไป แล้วเราก็ค่อยมาใส่น้ำอีกทีนึงมันจะได้ง่ายมันไม่ต้องว่าเราใส่น้ำเยอะใส่น้ำน้อย ขวดละ1ช้อนนะครับ โอเคครับผมมันง่ายครับ ได้23ขวดครับผม23ขวดนะครับ ต่อไปเราก็เติมน้ำ เติมน้ำครับ เติมน้ำก็ให้เหลืออยู่ประมาณนี้ก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะเติมน้ำให้ดูนะครับ ครับผมคราวนี้เราก็เติมน้ำเข้าไปเลย น้ำตัวนี้ผมใช้น้ำฝนนะครับตัวนี้ กับน้ำประปา น้ำประปานี้ต้องเอามาทิ้งไว้3วัน ผมทิ้งไว้3วันเปิดฝาเปิดอะไรไว้3วัน เนี่ยครับ ใส่ไปประมาณนี้ก็พอครับผมไม่ต้องใส่เต็มครับ ใส่พอประมาณครับผม เวลาเราเขย่าเวลาอะไรมันจะได้ง่ายครับผมมันจะได้เข้ากันดีถ้าเต็มปุ๊บเขย่ามันก็จะไม่เข้าครับผม ตัวนี้เสร็จปุ๊บเขย่าแล้วก็เอาไปตากแดดไปนะครับ ตากแดดผมแนะนำให้ตาก ในที่ร่มอ่ะ ไม่ให้ร่มเกินนะร่มลำไรหรือร่มที่มีแดดมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับผม เพื่อไม่ให้มันร้อนเกินแล้วก็เพื่อไม่ให้ เชื้อมันตายครับผม มันจะเป็นในลักษณะนั้นคือว่าให้ร่มลำไรครับผมใหม่ๆครับผม ประมาณอาทิตย์หนึ่งถ้ามันออกสีชมพูหรืออะไรล่ะค่อย เอาแดดแก่มั่งนิดหน่อยก็ได้ครับผมแต่อย่าเอาแก่มากครับเชื้อมันตายครับผม เห็นไหมครับ เนี่ยใส่ขนาดนี้เนี่ยเห็นไหมแล้วขนาดเรายังไม่เขย่าฟองมันขึ้นมา เนี่ยตัวเนี้ยเราใส่แค่นี้ก็พอไม่ต้องใส่เยอะ ประมาณ 7 วัน หรือ2 อาทิตย์หรือ14 วันมันก็จะ แดง แดง 100% เลยครับผม แล้วก็อัตราส่วนก็การใช้ก็ เพราะตัวนี้มันไม่ค่อยอันตรายกับพืช ผมเคยลองใส่แล้ว พริกอะไรงามๆเนี่ย ผมใส่เยอะมากนะครับ ไม่มีอัตรา ใส่เฉพาะมันก็ได้ เฉพาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็ได้ แต่มันสิ้นเปลือง <laughs> แค่นั้นเองครับผมมันสิ้นเปลือง โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เดี๋ยวยังไงผมมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับสวัสดีครับ